ลดราคาปืนก่อน
มาแล้ว EP 2
ว้าว
ว้าว
โอ้ปืนก็ราคาแพงเกิน หาซองพวงก่อน1,800เอ้าซองพวงต้องใช้ตังค์1,800ไม่ใช่เหรอ
1,900
อ๋อ
1,900
ใช่ซองพวงจำไม่ได้
M1887
โอเค โอ้โหพิงก้าสร้างห้องแทนได้ปะ
เออสร้างห้องให้2-1เรากับพัดจะลุมนาย
รู้ป่ะทำไม
รู้ป่ะทำไม ได้หมด ได้หมดแบบไม่
เอาสร้างห้องให้หน่อย เพราะอะไรรู้ป่ะ บัตรไม่มีที่อยากได้บัตรต้องจ่าย100เพชร
โอ้ว้าว
มาเลยดีกว่า
ตอนนี้แรงเราเยอะมากเลย เพราะว่าเราดันแรงมาตั้งนาน
เดี๋ยวผมแรงแค่คนเดียว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเล่นให้แรงรถเป็นเพื่อนนาย
นะนั่นมันชม
นั่นมันชม
ทำให้ตัวเองแรงลดกันแน่
รถกันแน่
ก็ช่วยเหลือเพื่อนไง
ช่วยเหลือเพื่อนก็จริงแต่ดีเฮ้ย
แต่แพตตี้นำพัดถึงไหนแล้ว
เฮ้ยพี่ยืดดีๆผมได้ skin รถฟรี
พี่ก็มี
มาทีละคนลุม
ต้องเอาแบบรวม
เอาแบบลุมดิ คุณก็รู้ว่าผมเพิ่งโหลดเกมมาเล่น
ส่วนผมยังปรับปุ่มยังไม่เสร็จเลย
ใช่มาทีละตัวนี่ตาย
คืออะไรไหม
ฮะ
ลงโลคออีกหนึ่งคนตายเสร็จเราขอตั้งหลักก่อนได้ไหม
ไม่
ถ้าตั้งหลักก่อนก็
ได้แค่
ถ้าตั้งหลัก
ปั๊มแต่ห้ามสอยระหว่างปั๊มยา
สอยยา
ห้ามสอยลูกเราระหว่างปั๊มยา
ขอกันปั๊มยาใช่ไหม
อ่ะ
แล้วพวกนายจะเล่นปืนไฮไลท์หรือปืนปกติ
แล้วไฮไลท์ส่วนพีเล่นได้ทุกปืน
เย้โอ้เข้ามาแล้ว
อ้าวต้นกล้าแย่งที่ผม
มาเอาโอเคนะ เตรียมตัวก่อนนะแล้วนึงเราโหลดใกล้เสร็จแล้ว
อีก1 วิ
มั่ว แต่ใกล้เสร็จแล้วแหละ เตรียมกดเข้าได้เลย
กด ไม่กดโดนตี
<laughs> แล้วประเด็นคือเข้าได้ เย้2 นาทีนี้จะเป็นการ1-1
พี่ผมเปิดไมค์ทำไมในเมื่อพี่ก้าไม่ได้ยินเสียง
เอ๊นายลองกดทั้งหมดดิ ไม่ใช่แค่ทีมอ่ะ
อ่ะกดทั้งหมดแล้ว
ถ้ากดแล้วลองถามต้นกล้าดูว่าได้ยินเสียงไหม ฮัลโหล
เร็ว99เร็วครับ
99ฮับฟู เนี่ยมีฮับฟูด้วยเก่งป่ะ
พี่ต้นกล้าได้ยินเปล่า
กากา ได้ยินไหมคะ อุ้ยของแรงจริงๆซื้อของดี
โอ้โห
โอ้โหปืนสวยมาก
ผมไม่ค่อยมี
ซื้อไอวอลเยอะๆก่อน นี่ไอวอลเราเท่ปะ มีลายดาบพิฆาตอสูรด้วย
มองไม่เห็นแต่ก็ถือว่าเท่
อ้าวทำไมไอวอลเราไม่ติดแล้วอ่ะ อ้าวไอวอลไม่จำกัดเหรอ เราก็ซื้อมาซะเยอะเลย ทีนี้ก็ปวดหัวว่าพูด
เฮ้ยพี่ก็เจ๊เดี๋ยวผมปกป้อง
พิงกาอยู่ด้านหลัง
หรือว่าทำไมพิงกาตาย
ทำไม
ผมสอยหัว
โอ้ยเก่งเกิน ลุงนี้ผมไม่ยอมเสียไปละซื้อปืนตั้งเยอะตั้งแยะหรอกนะครับ ซื้อปืนอะไรดีนะ อ๋อรู้แล้วเล่นปืนอะไรดีปืนนี้เลย ปืนนี้
จะป้องกันพี่ไว้ก่อน
นี่พี่ใช้ปืนอะไร
โอ้ นัดเดียวถือว่าพิงกาจอดเลยนะ
ไม่จอดไม่ได้เป็นตำรวจโบกแล้วก็ไม่ใช่ไซตามะด้วย อุ้ยมาขัดขวางว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พิงกาเล่นสไนพิงกาโกง
ได้สไลด์ใช่ไหม
Need equipment.
ตัดไปชุดใหญ่ ไปกับพี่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 
ได้เล่นเหลี่ยมก่อนได้มาแล้ว
กล้ามาแล้ว กล้าจะลุมเรา
นะ
ช่วยด้วยกล้าจะลุมเรา เนี่ยกล้ามาจะลุมเรา
สวย สวย
เราไม่ได้ยืนแอคนะเรายืนเฉย
ไปได้ไม่สวยนะต้นกล้า
ๆเล่นปืนอะไรดีนะ แม็กซ์ขึ้นไปแล้ว เรางงอยู่ทำไมว่ามันเป็นแบบโล่งๆเอาเป็นปืนแบบยิงไกลๆบ้างดีกว่าอย่างเช่นกอซ่า นี่แหละ
ถ้างั้นถ้าศึกของผู้ชายกับผู้ชาย
ฉันยิงไปชุดหนักจนกาโคตรเจ็บ ว้า เกือบตายเกือบตายอุ้ย โอ้น่ากลัวจัง อุ้ยฉันชอบบุก
พี่ระวังนะ
นี่ฉันได้สเต็ปไอวอลสไลด์มาจากใคร
พี่ตรงกลาง แตกด้วยประเด็น หมายถึงพี่ค่ะพิงกาแตกด้วย อ้าวเล่นทรงยาวก่อนได้
ซองยาวเหรอโอเคเดี๋ยวฉันใช้ซองยาวบ้างดีกว่า
มาตอนนี้ไม่ปานี่แล้ว
มันมีแต่ปานีปานีปานีแปลว่าการทำอะไรอย่างตั้งใจ เดี๋ยวต้นกล้าก็ยิงนายตาย
ไม่ผมมีซองยาวอยู่ในมือ
มาดิมาดิผมยืนมือมือ แน่จริงก็มาแน่จริงก็มา นี่แน่ มากล้ามาระยะประชิด
ถ้าพี่ไม่ไหวบอก
เย้ ไม่ต้องซื้อปืนใหม่แล้วโว้ย เมื่อกี้เสียงพี่แป้ง
เกาะเกือบแตก
นายฉันว่าเสียงภาคไทยผู้หญิงอะเหมือนเสียงพี่แป้งซีบิงเลยอะ
ไอพี่วางไอวอลไว้ก่อนเดี๋ยวเขายิง
เดี๋ยวซ่อมเกาะแป๊บนะ ต้นกล้าอัดตัวซะเกาะเกือบแตกเลย เรามีไอวอลทันจิโร่
โอเคเริ่มละ
เรามีไอวอลทันจิโร่ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวผมไปจัดการให้
ทำไมคนดูไม่เห็นไอวอลทันจิโร่ แต่ว่าคนดูก็เคยเห็นไอวอลทันจิโร่เราแล้ว
ผมเปิด skill ดูก่อนว่าพิงกายอยู่ตรงไหน พี่โกเจ๊
ก็วางไอวอลกันตัวเองไง
อ้าวแล้ววางไอ้วอลกันตัวเองแล้วก็กันผมด้วย
เอาไม่ลื้อ
ต่อยสักเป็นมะม่วงเลย สวย พี่โกเจ๊พิงกาสวยสักผมเป็นมัมมี่เลย
ใส่ร่วงเป็นมะม่วงเลย ใช่ไหม ตอนนี้เราเล่น M1887
พิงกาเล่นเหลี่ยมเองช่วยไม่ได้
กันไว้วอไว้ก่อน เดี๋ยวเขายิงเรา
อุ้ยพี่ดูตังค์ดิ
ตังค์พี่ก็เยอะเหมือนกัน40,000กว่า
เผื่อพวกเราอาจจะหลักแสนด้วยซ้ำ
อันกล้าเล่นเหลี่ยมซะหน่อยนะ อุ้ยนายดูนี่เนียนปะ
ฮะ
เนียนปะ
เนียน
เหมือนนักซุ่มยิงกลางป่าใหญ่
แต่
ฉันมีปืนอะไรรู้ปะ M1887 บอกเลยปืนมหาปลัยเอ้ยกล้ามากล้ามากล้ามาฝั่งเรา
เอ้าเจอกล้าแล้ว
กล้าอยู่ไหนอะ
Head there. พี่กุเจ๊เจ๊
ขอปั๊มยาก่อน
พิงก้าพิงก้าแอบอยู่พิงก้าวางละ พิงก้าปั๊มยาตัวเองพี่กุเจ๊ใช้จังหวะนี้มาชุบผมเลย วางไอวอลแล้วก็ชุบ ไม่น่าเลยเนาะ
โอ้ใช้ซองยาว ได้โกงก่อนนะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
พลังอัคคี
ซองเวล3
ไม่ใช่หรอก รู้ว่าผมจะใช้อะไร
อะไร
อันติบัสซิโมซีปาปิเดโวโฟซีเดโมซี
คนดูงงกับภาษาแก
เออจริง
เดี๋ยวกล้าจะยิงมาเชื่อ
เอาพี่ขอไอวอลหน่อยได้ปะ
ทำไม
พี่มีกี่ลูก ลูกเดียวเหรอ
เออเอาไปนั่นแหละนายเดี๋ยวฉันตามไอวอลนายเอา
งั้นวางทีละลูกอย่างป่านี่ เตรียม
อุ้ยกล้ามา เตรียมสองพวง เฮ้ยเมื่อกี้เรากระโดดอ่ะ เราต้องยิงไม่ใช่กระโดด
แตก
เย่ ทำไมเมื่อกี้เรากระโดดอ่ะ
ไม่รู้
ต้นกล้าเป็นคนที่ชอบออกเกมก่อน
ต้นกล้า
เมื่อวานตอนที่เราหนึ่งหนึ่งกับก้าก็ออกเกมก่อนเหมือนกัน
ทุกคนครับ ต้นกล้าเล่นเหลี่ยมก่อนนะครับทุกคน
ใช่
อ้าว
ฮัลโหล
ต้นกล้าเล่นเหลี่ยมก่อนทำไมวะ เอ้า ไม่พูดเลย บอกเล่นเหลี่ยมก่อน
เหลี่ยมก่อน
ทำไมเครื่องมันค้าง ใช่ค้าง
ใช่ค้าง
กล้าออกเลย
เตะไม่ได้ต้นกล้าเป็นหัวหน้าตี้
เกมเพราะเราออกเกมทั้งคู่แล้วค่อยสร้างใหม่
ไม่ทำร่างเลย
นี่ทุกคนเท่ปะดูดิ
ว้าว
ว้าว
ถามก่อน
ถามก่อนทำไม
เล่นเหลี่ยม
เล่นเหลี่ยม ว่าสองรอบ2 รุม 1
หมายถึงพี่เล่นเหลี่ยมก่อนทำไมอ่ะพวกผมอุตส่าห์เล่นอย่างดีพี่อ่ะเอาสไนมายิงเฉย
เออ
คือจับครั้งแรกสมัย
แต่มันก็ไม่ควรเล่นปะล่ะ
อ่ะ
พี่
ผมเป็นหัวหน้าตี้อ่ะจะเตะใครออกก็ได้
ตอนแรกก็นึกว่าตัวเองเป็นหัวหน้าที่เกือบกระเตะพี่กาออกก็เตะไม่เป็นเพราะมันไม่มีที่ให้เตะ
บอกก่อนเลยถ้าจะหนึ่งหนึ่งก็ต้องทำดีๆทำตัวดีๆด้วย
เล่นแรงเลย
ไม่เอาเดี๋ยวแรงตก
ตอนนี้เดี๋ยวผมทำฝีมือ
ฉันมีบัตรอยู่
ซนสไตล์
ไม่ใช่ เราจะเล่นบัตร จะเล่นเลยดี
เพลงนั้นคุณแบบ
เดี๋ยวเรามาเล่นหมาป่าเดียวดายไหม เล่นหมาป่าเดียวดายเปล่า โอเค แล้วก้าล่ะ ออกก่อนได้ปะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เลยอาจารย์
เอ้าตรงกลางไม่เล่นแล้วแหละ ทุกคนครับต่อเราจะไปเล่นหมาป่าเดียวดายครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ